ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ แม่ควานพ่อควานกำลังเดินทางมาหา สีดอภูพานนะคะ ที่มีพี่มินีนะคะ แล้วก็พี่บีทนะคะ ได้ปิดออเดอร์ผลไม้ของเรา สี่สิบเจ็ด ตะกร้านะคะ แล้วก็แบ่งให้พี่ค้ำยี่สิบ ตะกร้า แบ่งให้ภูพาน ยี่สิบ ตะกร้านะคะ แล้วก็แบ่งให้ทองอิน เจ็ด ตะกร้านะคะ นี่นะคะเลี้ยวมาแล้วนะคะ รอดูนะคะว่าภูพานจะ มีปฏิกิริยายังไงนะคะ ว่าน้องจะตื่นเต้นไหมนะคะ เมื่อเห็นรถนะคะ คอยดูนะคะ
วิ่งมาแล้ว
เริ่มมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไม้สวัสดีครับใหญ่เลยนะคะแม่แม่คะเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอาขอบคุณก่อนขอบคุณพี่มินีแล้วก็พี่บีแล้วลูกเร็วที่เมตตาผมนะครับ นำอาหารมาให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังไปปล่อยนะคะ นี่พ่อควานยกไปให้น้องแล้วนะคะ เอาลูกอ่ะ อ้าวเต็มเข่งเลยนะคะ อาทานให้อิ่มนะครับ เอาลูกอ่ะเนี่ยนะคะเดี๋ยวแม่ควานซูมให้ใกล้ๆนะคะเอาลูกอ่ะ อืม ทานให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของพี่ภูพานบ้างเนาะแม่แม่คะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่มินีเนาะแล้วก็พี่บีทมากๆนะคะ ที่อุดหนุนผลไม้เนาะ ช่องสีดอ คำนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้เอ็นดูเมตตา น้องๆนะคะ ทั้งสีดอภูพานแล้วก็สีดอคำนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ แม่ควานก็ได้นำอาหารมาให้น้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ยืนมองน้องทานดีกว่าค่ะ หูสะบัดไปด้วย หางแกว่งไปด้วยนะคะลูกอ่ะ ทานอร่อยนะลูกเนาะ ทานเร็วมากๆเลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ อ่าค่อยๆทานลูกค่อยๆทาน มีการดึงตะกร้าไปใกล้ๆด้วยนะคะ มีการดึงตะกร้าไปใกล้ๆด้วยนะคะ จะได้ทานสะดวกเนาะ ภูพานบอกนะคะ ดึงตะกร้าก่อน ผมจะได้ทานสะดวกนะคะ ทานเร็วมากเลยนะคะ ความสุขของเขานะคะ ทานไปเรื่อยลูก โอ้โห เทตะกร้าบ่ลูก อ่ะ ค่อยๆทานนะลูกนะ น้องทานเร็วมากเลยนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ จะหมดแล้วนะคะ เต็มตะกร้าใช้เวลากี่นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมั่งนะคะ เดี๋ยวเรามามองมุมข้างๆน้องข้างนี้มั่งนะคะ จะได้เห็นไหมแม่จะได้เห็นหลายๆมุมเนาะว่าน้องอยู่ลักษณะยังไงนะคะ อ้าว เอาลูกอ่ะ นี่นะคะ ว้าว ใกล้หมดแล้วค่ะ อ่ะ ค่อยๆทานลูก ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวแม่เอา เดี๋ยวแม่แวะมาให้หนูอีกนะ อร่อยไหมคะว้ายพ่อพ่อควานมาเอามดออกให้หน่อยเต็มตัวเลย นี่แม่มาพิงอันนี้เต็มเลย
ไปเอาออกมานี่ดิล่ะ
นี่มันเต็มเสือแม่เลย ต้องกราบขออภัยแม่ควานไปพิงต้นขี้เหล็กนะคะมดมดแดงนะคะ
หมดแดง
นี่แม่มันต้องเต็มเลยแป๊บนึง ต้องกราบขออภัยนะ แม่ควานไปพิงต้นขี้เหล็กมดแดง กัดแม่ควานเต็มเลยค่ะ ใกล้หมดแล้วนะคะ หมดยังลูกเอาขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับ คุณพี่มินีแล้วก็พี่บีทแล้วลูกแล้วขอบคุณครับก่อนเร็วลูกแล้วขอบคุณครับทำยังไงแล้ว เอาไปไหนเอาตะกร้าไปไหนลูก <laughs> เอาตะกร้ามาเร็วไม่ทำไม่ไม่เอาตะกร้ามาให้พ่อควานแล้วลูกเร็ว โอ้ยดูทำนิสัยนะคะดูทำนิสัยโยนตะกร้าด้วยนะคะ โยนตะกร้าด้วยนะเอาไปไหนลูกเอามาให้ที่ล่ะโอ้ย นะทำนิสัยแล้วหนูไม่เอาตะกร้ามาให้พ่อควานนะลูก เอาขอบคุณครับก่อนแล้วลูกแล้ว ขอบคุณครับพี่มินีกับพี่บิ๊กครับขอบคุณครับแม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เมตตาช่องพายสีดอคำนะคะขอบคุณมากๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญให้ช่องของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ